แนะนำวิธีการกำจัดหญ้าแบบไม่ใช้การฉีดพ่นไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ในส่วนของเกลือไม่ใช้น้ำส้มไม่ใช้การฉีดพ่นใดๆครับแต่จะใช้เพียงป้ายหาเสียงโฆษณาครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวิธีการกำจัดหญ้าแบบใช้ป้ายไวนิลโฆษณามันเป็นยังไงครับ สวัสดีครับผมเกษตรกรอินดี้ครับซึ่งวันนี้ครับผมจะแนะนำเคล็ดลับครับกับวิธีการกำจัดหญ้าครับนี่ฮะเป็นหญ้าที่ขึ้นบริเวณในบ้านผมครับ นี่ฮะดูต้นครับถือว่าสูงเลยครับซึ่งวันนี้ครับผมก็เลยจะแนะนำวิธีการกำจัดหญ้าแบบไม่ใช้การฉีดพ่นไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ในส่วนของเกลือไม่ใช้น้ำส้มไม่ใช้การฉีดพ่นใดๆครับแต่จะใช้เพียงป้ายหาเสียงโฆษณาครับ ผมพูดจริงครับไม่ได้พูดเล่นครับเอาป้ายหาเสียงโฆษณาที่วันนี้ครับเลือกตั้งกันเสร็จครับป้ายจะถูกทิ้งครับหรือถูกทำลายครับ แต่เราไปขอมาได้ครับเหมือนอย่างผมนะครับผมจะใช้ป้ายหาเสียงเนี่ยฮะหรือป้ายโฆษณาที่มีข้างทางเรามาใช้ทำประโยชน์ได้ครับเดี๋ยวมาดูครับว่าวิธีการกำจัดหญ้าแบบใช้ป้ายไวนิลโฆษณามันเป็นยังไงครับนี่ฮะของผมก็จะมีอยู่ด้านหน้านะครับผมไปเก็บมานะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของอ่างานวัดครับที่เขาทิ้งครับซึ่งเวลาทิ้งเขาก็จะทิ้งทำลายนะครับหรือเผาครับแต่ผมจะใช้ในการกำจัดหญ้าครับนี่ฮะไอ้หญ้าครับ ก็ดึงมันออกมานี่ครับกลางเลยครับ นี่มันเป็นวิธีแบบโบราณนะครับที่เราใช้กันอยู่ครับ โบราณนะก่อนมันไม่มีอ่าในส่วนของเครื่องฉีดยาไม่มีในส่วนของอ่าเขาเรียกอะไร สารเคมีนะครับในการฉีดครับเขาจะใช้ผ้านะครับในการคลุมครับผมก็จะใช้วิธีการเดียวครับ เนี่ยครับก็จะมีโอ่งน้ำฝนอยู่นะครับซึ่งก็บริเวณนี้ไม่สามารถใช้สารเคมีได้ครับเพราะมันอยู่ติดกับตัวบ้านครับรวมถึงนี่ฮะต้นฝรั่งครับ ซึ่งผมปลูกไว้สองต้นครับต้นนี้ต้นนึงครับ ก็เลยจะไม่ฉีดยานะครับบริเวณนี้หรือบริเวณในบ้านครับจะไม่มีการฉีดยาเด็ดขาดนะครับ ก็ยังเหลืออยู่อีกจุดนึงครับจุดบริเวณ ข้างๆโรงรถครับ ผ้าไวนิลไม่พอครับเดี๋ยวต้องไปหามาปูใหม่ครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการกำจัดหญ้าแบบไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้การฉีดพ่นครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการขี่ time machine ครับกลับไปสู่อดีตยุคเก่าๆครับก็คือเป็นยุคที่ยังไม่มีสารเคมีไม่มีเครื่องฉีดยานาครับใช้การเอาผ้าไปคลุมครับก็คือเป็นแบบอดีตนะครับอันนี้คือแบบอดีตล้วนๆนะครับซึ่งวันนี้ผมก็นำย้อนกลับมาให้เพื่อนๆได้ดูและไปทดลองทำตามครับซึ่งวิธีนี้ตายแน่นอนครับและสำคัญว่าไม่ต้องเสียเวลาในการฉีดพ่นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับเดี๋ยวยังไงหญ้าที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยอย่างน้อยไม่เกินเจ็ดวันครับตายหมดครับเดี๋ยวมาคอยติดตามดูว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูครับว่าหญ้าหลังจากที่เราคุมมันเท่าไหร่หญ้ามันถึงจะตายครับก็สำหรับเพื่อนครับใครที่เปิดมาดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วยังไม่เคยกดติดตามกันทางช่องครับยังไงฝากกดติดตามได้ที่ช่องเลยครับ เมื่อเพื่อนๆไปกดติดตามครับมันจะขึ้นมาเป็นรูปกระดิ่งครับเห็นไหมครับเนี่ย ให้ไปกดที่รูปกระดิ่งครับเพื่อการแจ้งเตือนครับก็สำหรับเพื่อนครับใครที่ดูคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆครับก็อยากให้กำลังใจผมในการทดลองหรือคิดค้นเรื่องการเกษตรครับให้กำลังใจด้วยการกดไลค์เลยครับ แล้วก็เข้าไปกดที่แชร์ครับเพื่อเป็นการบอกต่อเรื่องราวดีๆที่ผมนำเสนอในคลิปนี้ครับก็ถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับคนที่หญ้าขึ้นรกบริเวณบ้านครับให้ไปใช้ประโยชน์ครับก็สำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ